สวัสดีวันที่ 20 กันยายน 2568 พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำนายผลล่วงหน้าของหวยไทย ลาว และเวียดนามหรือฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลังและโปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพื่อช่วยในการคำนวณหาผลลัพธ์นะครับ วันนี้นะครับเรา มาร่วมสนุกในการทายผลล่วงหน้าของหวยฮานอย ในงวดวันที่ 21 กันยายนกันนะครับ แล้วก็ ก่อนที่เราจะไปทำนายผลล่วงหน้าเนี่ยก็เหมือนเดิมแหละเราจะต้องมา ตรวจทานการบ้านกันว่าผลที่เราทำนายไปงั้น ล่วงหน้านั้น1งวดนะมันจะถูกต้องหรือเปล่านะ ฝั่งซ้ายมือคือหวยฮานอยที่ออกไปแล้วในงวดวันที่ 20 กันยานะตามนี้เลย ส่วนฝั่งขวามือนะหน้าต่างฝั่งขวามือนี่ก็คือ คอนเทนต์ที่เราเอามาลง เพื่อทำนายผลล่วงหน้าของหวยฮานอยในงวดวันนี้นะก็คือวันที่ 20 แหละ ก็ลงเอาไว้ล่วงหน้า 1 วันเพื่อทำนายผลหวยฮานอยวันนี้ สวัสดีวันที่ 19 กันยายน 2568 พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky โอเคครับผมเรามาตรวจทานผลกันดีกว่า เรามาดูที่รางวัลที่ 1 กันก่อนนะครับฝั่งซ้ายมือเรามาดูรางวัลที่ 1 เลขที่ออกได้แก่ 16423 เรามาดูสูตรทั้ง2สูตรที่เราทำนายไว้นะสูตรสีเขียวกับสูตรสีฟ้านะ เดี๋ยวเรามาไล่กันทีละชุดนะ1 6 4 2 3 1 6 4 2 3 1 6 4 2 3ไม่มีนะครับ <laughs> สรุปก็คือสูตรสีเขียวเราทายไม่ถูกนะ ไหนเรากระโดดข้ามไปดูที่สูตรสีฟ้าดูสิทั้ง10อันดับเลย1 6 4 2 3เรามาไล่กันทีละชุดนะ1 6 4 2 3โอ้โหอันนี้ก็ไม่มีถูกเลย นะ โอ้ยข้ามไปที่รางวัลพิเศษกันดีกว่า ในเมื่อรางวัลนี้มันไม่ถูกนะโอเคนี่รางวัลพิเศษนะ ฝั่งซ้ายมือเลขรางวัลพิเศษ เลขที่ออกก็คือ86590เรามาดูสูตรสีเขียวกันทีละเซตก่อนเลยแล้วกัน86590 8มีถูก8ตัวเดียว ก็ดูแนวโน้มไม่น่าจะถูกเลยนะ กระโดดไปที่สูตรสีฟ้าสิ86590นะ865โอ้ย โอ้โหงวดนี้ไม่มีตรงเลยนะน่าผิดหวังมากสำหรับงวดนี้ โอเคครับเราไปทำนายผลล่วงหน้าของงวดต่อไปแล้วกันนะเป็นงวดวันที่21นะไปลุ้นเอางวดนั้นแล้วกันนะ โอเคผมกดรันโปรแกรมแล้วกดเลือกที่เมนูที่3เพื่อทำนายผลหวยฮานอยในงวดถัดไป เราไปที่ตารางสรุปผลนะ เรามาดูที่รางวัลที่ 1 กันก่อนเลยนะ โดยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว 5 หลักทั้งหมด 10 ชุด และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้า 5 หลักทั้งหมด 10 ชุด เช่นกันครับ ต่อไปเรามาดูรางวัลพิเศษกันด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว 5 หลักทั้งหมด 10 ชุด และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้า 5 หลักทั้งหมด 10 ชุด เช่นกันตามนี้เลยนะ เรียงตั้งแต่ เปอร์เซ็นต์สถิติความเป็นไปได้มากที่สุดลงมาหาน้อยที่สุด 10 อันดับนะครับ ท่านดูแล้ว ชอบใจในตัวไหนหรือถูกใจในตัวไหนตรงใจท่านนะ ท่านก็ลองเลือกพิจารณาดูแล้วกันนะครับ เพราะตัวเลขนี้เป็นตัวเลขจากการคำนวณ โดยการเอาสถิติมาอ้างอิงนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะมีทั้งถูกทั้งไม่ถูกนะ เพราะมันเป็นเลขสุ่มนะครับ ก็ อย่างน้อยๆก็เป็นตัวเลขที่เอาไว้ให้ท่านพิจารณาเลือกซื้อแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวเลขในดวงใจนะ สำหรับงวดนี้และงวดหน้าเอางวดหน้าดีกว่านะสำหรับงวดหน้าวันที่ 21 กันยายนเนี่ยขอให้ทุกท่านได้ถูกๆเฮงๆแล้วกันนะ สวัสดีครับ